สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าปลาทูต้มขมิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรกันบ้างค่ะ มาดูอุปกรณ์กันนะคะ ประกอบไปด้วยตะไคร้นะคะ บุบนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ ให้น้ำมันหอมระเหยออกนะคะ หอมแดงก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ขมิ้นก็เหมือนกันนะคะ สามอย่างนี้บุบนะคะ ให้น้ำมันหอมระเหยออกนะคะ แล้วขมิ้นนะคะ สีก็จะได้ออกนะคะ นะคะ ต่อมาก็เป็นผงปรุงรสนะคะ ตามมาด้วยเกลือ แล้วก็ปลาทูนะคะ ใช้ปลาทูสดนะคะ อ่า เรามาดูกัน ไปตลาดนะคะ ให้เขาฟักไส้ออกให้เลยนะคะ แล้วก็ให้เขาหั่นสองท่อนให้นะคะ เอาตัวพอดีนะคะ พอ พอดีกินนะคะ แล้วก็ลองจิ้มดูนะคะ มันไม่บุ๋มนะคะ ถ้าของสดนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำเลยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยตะไคร้หอมแดงแล้วก็ขมิ้นนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ตามมาด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็คนนะคะ แล้วก็ปิดฝารอเดือดนะคะ เดือดแล้วนะคะ อืม เดือดแล้วนะคะ เราก็มาใส่ปลาทูเลยนะคะ ใส่ปลาเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเลยนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวมันจะเหม็นคาวนะคะ พอเดือดนะคะ เราก็ คนได้นะคะ อย่างนี้จะไม่คาวนะคะ ถ้าใส่ปลาไปแล้วคนเลยนะคะ เขาจะคาวนะคะปลา ถึงเวลาชิมนะคะ ชิมดูนะคะว่าเราจะเติมอะไรลงไปอีกนะคะ เติมเกลืออีกสักนิดนะคะ แล้วก็ชิมอีกครั้งนะคะ โอเคแล้วนะคะ ปลาทูต้มขมิ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟนะคะ กินกับข้าวร้อนๆเลยนะคะ เรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ